Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy
อืม
คือเขาเร่งเครื่อง เร่งเครื่องมาตรงโค้งใต้สะพาน
ครับ
โค้งกลับรถ อ่าพอเร่งเครื่องผมได้ยินเสียงเร่งเครื่องสองสามรอบปุ๊บเราก็ได้ยินเสียงชนกับเสาไฟฟ้า
อืม
อ่า แล้วผมก็ได้เดินออกมาดู
ครับ
อ่า
เมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที วันที่ สิบสาม กันยายน ร้อยตำรวจเอกจันดาเดิมพัน รองสารวัตรสอบสวนสภ.บางละมุง ได้รับแจ้งว่ามีรถกระบะหลุดโค้ง พุ่งชนเสาไฟส่องสว่างข้างทาง มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ติดภายในรถสามราย โดยเหตุเกิดบนถนนคู่ขนานทางหลวงมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด ตอน ห้า มุ่งหน้าออกถนนสุขุมวิท เมืองพัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีหลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา ร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุ ที่เกิดเหตุพบรถกระบะถูกดัดแปลงเป็นรถยก สภาพแต่งซิ่ง ยี่ห้อ อีซูซุ ดีแม็กซ์ หมายเลขทะเบียนยอยักษ์คอควาย หกเก้าศูนย์หก ชลบุรี สภาพด้านหน้าพังยับเยิน ใกล้กันพบเสาไฟส่องสว่างเอียง ได้รับความเสียหาย ส่วนผู้บาดเจ็บทั้งสามราย เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ทำการช่วยเหลือ ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา และโรงพยาบาลบางละมุง สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ได้เล่าว่า ได้ยินเสียงรถกระบะคันที่เกิดเหตุ เร่งเครื่องมาจากตรงโค้งใต้สะพาน สองถึงสาม ครั้ง จากนั้นได้ยินเสียงรถพุ่งชนเข้ากับเสาไฟส่องสว่าง จึงได้รีบออกมาดู ก็พบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บสามราย จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยทำการช่วยเหลือ เบื้องต้นร้อยตำรวจเอกจันดาเดิมพัน รองสารวัตรสอบสวนสภ.บางละมุง เจ้าของคดี ได้บันทึกภาพพร้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่เกิดเหตุ รวมถึงจะต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายของคนขับไว้เป็นหลักฐาน เพื่อดำเนินคดีตามกระบวนการของกฎหมายต่อไป
ครับ
โค้งกลับรถ อ่าพอเร่งเครื่องผมได้ยินเสียงเร่งเครื่องสองสามรอบปุ๊บเราก็ได้ยินเสียงชนกับเสาไฟฟ้า
อืม
อ่า แล้วผมก็ได้เดินออกมาดู
ครับ
อ่า พอเดินออกมาดูปุ๊บอ่าพอเห็นเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำผมก็เลยโทรแจ้งมูลนิธิหนึ่งเก้า
ครับ
อ่าครับ
คือเราได้ยินเสียงเร่งเครื่องมาก่อนใช่ไหมพี่
ก็ประมาณนั้น ใช่ ใช่ครับได้ยินเสียงเร่งเครื่องมาก่อนนะครับ ทีนี้
ประมาณสองรอบ
อ่าประมาณเร่งเครื่องประมาณสองสามรอบอะครับโดยประมาณนะก็คือเร่งเครื่องก็ได้ยินเสียงนี่เลย
อืม
ได้ยินเสียงชนกับเสาไฟใช่
ครับ ตอนนั้นคนเจ็บเป็นไงบ้างพี่
ก็อาการสาหัสครับ ก็คือแบบยังไง เลือดออกปากอะไรประมาณเนี้ยใช่ครับ
อ๋อครับ กี่คนพี่
เอ่อถ้าติดภายในรถคือภายในรถเท่าที่ทราบมาคือสามคน
สามคน
อ่าสามคนใช่ครับ ก็คนที่สาหัสจะเป็นคนนั่งฝั่งผู้โดยสารฝั่งซ้าย
อ๋อครับ
ใช่ครับอ่า